มื้อวานที่พวกฉันถิ่มดินแดนไว้นำแม่ย่าแม่นบ่ ฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ไปธนาคาร ระหว่างนั้นย่าสันก็มาหาแม่ย่าค่ะ เอาปลาไหลมาให้ ปลาไหลย่าสันลาวก็ดักไว้อยู่นาลาวนั่นล่ะ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำกลับมาแล้วดีใจเนื้อเต้นเลยค่ะ เห็นปลาไหลย่าสันเอามาให้นะ <laughs> เช้ามาเพิ่นก็ฟ้าวแล่นมาแต่งแม่เพิ่นเลยเด้ อ่อมเด้อแม่ อ่อมแซ่บๆ อ่อมใส่ผักยางตางหญ้าหลายๆ ว่าซั่นว่า เช้านี้ครัวบ้านๆ ง่ายๆ สไตล์คุณนายชมพูนุชก็จะอ่อมบักวุ้นเส้น <laughs> หยอกๆ ค่ะ เอาเฮ็ดจั่งใดได้กับบักวุ้นเส้นมันแล่นมาหาแม่ย่าฉันพอดีเนาะ บ่แม่นอ่อมบักวุ้นเส้น ก็สิทำการอ่อมปลาไหลนั่นละ แต่ว่าแม่ย่าก็สิต้มปลาค่อใส่น้ำปลาร้าไว้นำเด้ ปลาค่ออันนี้ก็สิเป็นโตส่ำประมาณส่ำ 2 นิ้วนี่ล่ะ ประมาณสองสามโต แล้วก็สิมาทำการป่นค่ะ หญิง ปลาค่อนาบ้านเฮาน่ะ มันเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่คาวเด้หญิง เฮ็ดจั่งใดมันก็แบบว่ากลิ่นมันก็บ่แบบว่าเหม็นหัวอาหารแหม บอกเลยว่ากินปลาค่อนาบ้านเฮาน่ะ ป่นแบบใดก็บ่คาวค่ะ แซ่บตลอดเลย แต่ว่าถ้าเป็นปลาค่อเลี้ยงน่ะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็คาวค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูอ่อมปลาไหลที่แม่ย่าเฮ็ด ลาวก็สิใส่ผักยางตางหญ้าหลายๆ ใส่ผักใส่จะว่าเต็มหม้อแล้วเบิ่งมันอยู่ ลูกชายกับแม่นั่นเข้าครัวนำกันก็ได้ยินเสียงเถียงกันออกมาฮอดทางนอกพุ้นเด้หญิง เพราะว่าหยังติ ลูกชายว่าเป็นหยังคือใส่อันนี้น้อยแท้ เป็นหยังคือใส่อันนั้นอันนี้หลายแท้ เสียงแม่เพิ่นก็สิว่า เอามึงมาเฮ็ดเองจั่งซั้นจั่งซี้แหม <laughs> เอ็นดูค่ะ บอกเลยอ้ายก้อนแก้วก้อนคำกับแม่ย่าน่ะหญิง คนคือกันอีหลีเด้ แล้วก็ทันกันพร้อมค่ะ แต่ว่าว่าให้กันนี่ก็บ่เครียดให้กันเด้ <laughs> เช้านี้ก็สินั่งกินข้าวกันแค่สี่ห้าคนค่ะ เมนูก็สิมีอ่อมปลาไหล แล้วก็สิมีป่นปลาค่อนั่นละ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการจ่ายเงินเดือนค่ะ จ่ายเงินเดือนคุณนายชมพูนุชคือเก่า แต่ว่าเดือนนี้เฮาก็สิบ่มีแพลนลงไประยองลงไปชลบุรีดอกว่า ก็สิโอนให้คุณยายทองเลื่อนเอา หลังจากนั้นพวกเราก็จะออกเดินทางได้ค่ะ ก็สิพาดินแดนไปฉีดวัคซีนคือเก่า ที่จริงคุณหมอก็มานัดตั้งแต่ลงไประยองแล้วล่ะ แต่ว่าก็เลยเลื่อนมาตลอดนั่นละ หลังจากกลับมาจากระยองเฮาก็สิมาฉีดเลยค่ะ หญิงเอ้ย ฉันสิบอกว่าลูกชายฉันหลับตั้งแต่ออกบ้านค่ะ จนว่าตอนนี้แม่นบ่ จนสิฮอดขอนแก่นแล้วชั่วโมงหนึ่ง แล้วมันก็ยังบ่ทันได้ตื่น พวกฉันขี่รถอ้อมขอนแก่นประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> เพื่อสิให้มันตื่นก่อนจังซี้นะ เพราะว่าคันมันตื่นก่อนเวลามันสิงอแง คันมันแบบว่านอนบ่ซื่นมันไปฮ้องไห้ครับโรงพยาบาลจังซี้ก็บ่โอเคแม่นบ่ <laughs> บัดทีนี้ก็จนรอให้มันตื่น ขี่รถอ้อมขอนแก่นสองรอบสามรอบค่ะ บัดทีนี้ก็ตื่นแล้วค่ะ อารมณ์ดีตั๊วบัดนี้ แต่ว่ามาฮอดแม่นบ่ ก็ยังตื่นก็ยังตกใจอยู่เด้ว่าหม่องนี้เป็นหม่องที่กูเคยมาแล้วเฮ็ดให้กูเจ็บ มาฮอดแม่นบ่ คุณพยาบาลก็เรียกครับ ย่างเข้าแบบว่าคนเก่งเลยเด้นี่ บ่ไห้บ่ฮ้องบ่งอแงเลย เอ้า แม่เว้าทันได้ขาดคำสิแล่นหนีจ้อย <laughs> มื้อนี้ชั่งน้ำหนักแม่นบ่ หนัก 11 โลแล้วหญิงเอ้ย คุณหมอก็บอกว่าน้ำหนักเกินอีกคือเก่า เฮ็ดจั่งใดล่ะสู ก็สิบ่ให้เกินได้จั่งใดเนาะสู แล้วเบิ่งมันกินบ่เซาสมเซาปากจักเทื่อเนาะ แล้วเบิ่งสูให้ยืนชั่งน้ำหนักเองก็บ่ยอมเด้ จักดิ้นจักดันอีหยัง จักมันเจ็บมันปวดหม่องใดดอก จักมันย้านอีหยัง ลูกเขาอีขี้ย้าน <laughs> เนี่ยก็ต้องให้แม่อุ้มชั่งน้ำหนักคือเก่า แล้วก็มาบวกลบคูณหารเอา จากนั้นป้าหมอประทับใจก็ได้เรียกเข้าห้องตรวจแล้วครับ โดนไปหนึ่งเข็มครับ วันนี้ถามว่าไห้บ่ ไห้อยู่แป๊บเดียวหญิง ไห้บ่ถึง 5 วิ ตอนนี้เริ่มดื้อเริ่มมึนแล้วค่ะ โดนฉีดยาแป๊บเดียวก็บ่ฮ้องบ่ไห้เลย แต่ว่าก็คือจั่งว่านั่นล่ะ มื้อนี้นอนมาเต็มที่แม่นบ่ นางก็เลยบ่ค่อยงอแง ก็ค่อนข้างที่สิแบบว่าห่วงเล่นร่าเริงจังซี้นะ แต่ว่าเสียงไห้บอกเลยค่ะ ลั่นโรงพยาบาลคือเก่า ฉีดอยู่ชั้น 2 พู้น ดังไปฮอดชั้น 8 พู้น <laughs> หยอกๆ นี่เห็นบ่ จอมยุทธเด้ ฉีดออกมาแป๊บเดียวเซาไห้ค่ะ แล่นเล่นได้คือเก่า เฮ็ดจั่งใดได้คนมันดื้อเนาะ แล้วเบิ่งนี่ ทั้งเบิดทั้งโตนี่ เทิงเสื้อผ้าเทิงรองเท้าของอ้ายลีโอเบิดเด้ หญิงเอ้ย หมอเอาวัคซีนอีหยังฉีดให้ลูกฉันนี่ แล้วเบิ่งหญิง มันบ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อ หลังจากฉีดแล้วนะแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ จากนั้นเราก็จะกลับมาที่บ้านค่ะ แต่ว่าก่อนกลับมาแม่นบ่ ก็พากันจอดซื้อซูชิเด้ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิซื้อมาฝากย่าเฒ่าชุดหนึ่ง แล้วเบิ่งย่าเฒ่าจักเอาอีหยังมาให้กูว่าซั่นว่า ถามกูเบิ่งแน่ว่ากูกินเป็นบ่ แต่ก็กินคือเก่าเด้ <laughs> แม่ย่าเฒ่านั่นน่ะ ลาวมักกินอีหยังแปลกๆ เด้ ระหว่างนั่งกินอยู่แม่นบ่ ย่าเฒ่าลาวก็สิเขี่ยแนวลาวบ่กินออกแม่นบ่ ย่าฉันนั่นน่ะ ลาวก็สิไปเก็บกินอันแม่เจ้าของเขี่ยออกนั่นแหม <laughs> เป็นตาฮักบ่คัก เทิงกินไปแล้วก็จ่มไปเด้ โอ้ย จะว่าเฮ็ดอีหยังดอก เอาข้าวใส่กับอันนั้นอันนี้ไปทั่วทีปทั่วแดนว่าซั่นว่า จะแม่นมันเสียเวลาปั้นเสียเวลาเฮ็ดมาให้แม่มันยากเฮ็ดหยังดอก กูปั้นเองก็ได้ว่าซั่นว่า เอาล่าสุดจ่มให้เขาแล้วหนึ่งย่าเฒ่า <laughs> จากนั้นก็สิกลับมาเฮือนของเฮาค่ะ มากินข้าวค่ะ กลับมาฮอดก็ตำบักหุ่งคือเก่า เพราะว่าซื้อไก่ย่างมาแต่เขาสวนกวางนั่นนะ บอกเลยว่าตำบักหุ่งน้ำปลาร้า 4 ช้อนตามสูตรก็แซ่บคือเก่าค่ะ น้ำปลาร้าก็เหมือนเดิมค่ะ ฉันกินมาตลอดระยะเวลา 7-8 เดือน ที่แม่ย่าลาวซื้อติดครัวติดเฮือนไว้ตลอดก็คือ น้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัว บอกเลยว่ามันนัวมันแซ่บอีหลี แล้วก็บ่มีกลิ่นแฮงพร้อม ผู้ใดสนใจน้ำปลาร้าก็ไปตำที่ตะกร้าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ แล้วก็ตำตามสูตรฉันได้เลย ก็คือน้ำปลาร้า 4 ช้อนตามสูตร รับรองค่ะ เลิศค่ะ เด็กน้อยก็ตำแซ่บนะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลตากข้าวเกี่ยวข้าวคือเก่า แต่ว่าแดดนั่นบ่มีซ้ำเด้สู แดดบ่มีบ่เท่าใดค่ะ นี่ค่ะ แล่นปกแล่นเก็บไว้ค่ะ ปานหมอลำหมู่ฝนตกค่ะ โอ้ย ฝนตกรินมา พ่อกับลูกฟ้าวแล่นเอาผ้ายางมาปิดไว้ว่าซั่น แต่ว่าตกยามมื้อแลงมาแม่นบ่ พอแต่ฝนเซาตกแล้วก็สิมาเลิกผ้ายางออกจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวนี้บักน้อยๆ นี่มึงบ่จักติว่ามันคันมันคาย มึงมาเล่นเฮ็ดหยังเข้าน่ะ กะอย่ามัน เลี้ยงมันนำคายนำดินนำหญ้าแบบนี้ล่ะ <laughs> จากนั้นก็จะตัดภาพมาที่ข้าวเย็นของเราค่ะ กับข้าวแลงนี่ก็สิคือเก่าค่ะ เหลือไก่ย่างแต่มื้อเว็นนั่นล่ะ ส่วนดินแดนก็แหนกระดูกถ่าหมู่ ส่วนแม่ย่ามื้อนี้ก็ตำแจ่วกับบักพริกดิบกิน มื้อนี้กินแบบว่าง่ายๆ เลยค่ะ และนี่ค่ะ ขอบคุณรีวิวจึงๆ เด้อ ใช้แล้วหน้าดีขึ้น ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่นำเข้าจากเกาหลี 100% ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเราครบจบทุกปัญหา ใครสนใจทักแชท ถ้าอยากได้ปลายทางก็ไปที่ต่อต่อดุจจ๋าพาแซบจ้า